ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊หมวยเบิกบานนะคะแล้วก็ข่าว
คุณหมวย ครับ
PSC TV ออนไลน์นิวนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะมาร่วมทำข่าวซึ่งเป็นงานอะไรคะท่าน
ครับ ก็เป็นการ ประกาศ มอบรางวัลนะครับ พระเกี้ยวธรรมจักร
ค่ะ
นะครับของมจรนะครับก็จะเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ บำเพ็ญ ประโยชน์ให้กับทางพุทธศาสนาบ้างบำเพ็ญเพื่อประโยชน์ศาสนาบ้างหรือเป็นจิตอาสาประมาณนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากเลยนะคะเพราะว่า
เป็นวันที่มีเกียรตินะวันนี้
พระเจ้าวรวงศ์เธอ
พลเอก
พลเอก
นี่นะครับด้านหลังพลเอกพระเจ้าเธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล
ค่ะ ค่ะเป็นคนมามอบเป็นท่านก็ให้เกียรติมามอบประธานในงาน
นะครับท่านก็ ประธาน รางวัลครับประธานรางวัลให้กับผู้เข้ารับ
ค่ะ
นะครับ
ก็วันนี้ท่านผู้การก็ได้รับด้วย
ก็วันนี้ก็ถือว่าได้รับ เกียรตินะครับได้รับรางวัลนี้นะครับเป็นการบำเพ็ญเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยผมก็ได้มีการไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าประมาตัวไปบำเพ็ญงานช่วย
ค่ะ
ในงาน ในการปฏิบัติธรรมป่านานิชาซึ่งเป็นสายปฏิบัติในด้านของอสุภกรรมฐานของพระอาจารย์ใหญ่สายฝนปณิโตนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวหมวยเองก็เป็นศิษย์ป่านฤชาเช่นกันนะคะที่ได้รับเกียรติมาร่วมข่าวในวันนี้นะคะส่วนท่านผู้การนี่ท่านเต็มที่เลยเสาร์อาทิตย์ไปจะเจอท่าน
ครับครับ ก็ลุยเต็มที่ จะเจอครับจะเจอก็
อยู่จนดึกจนดื่น
ครับก็ทำโครงการเอาตำรวจเอา
ค่ะ
ญาติธรรมไปฝึกเยอะครับ
เยอะมากเยอะมากเลยนะคะตามที่หมวยได้ลงข่าวหรือในช่อง YouTube ของหมวยที่หมวยลงไว้เยอะๆนะคะคือ
ผ่านกรรมฐานครับ ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้ว จิตสอนจิต มีเรื่องจริงนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากรู้ให้ไปสัมผัสที่ป่านฤษาหรือ
ครับ
หลวงพ่อใหญ่สายฝน
ครับผม
พระอาจารย์ดัมมี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ครูใหญ่นี่ก็ของจริงฮะในสายอสุภะ
ของจริงค่ะ
นะครับก็จะเป็นทางชมรมคนสุโมเนี่ย ได้นำ ครูใหญ่เข้าไปเพื่อใช้เป็นการฝึกกรรมฐานที่สุสาน
ค่ะ
ครับที่สุสานป่านานิชา นะครับก็จะมีการดูแลอย่างดีนะครับสำหรับท่านที่มอบร่างมาเพื่อเป็นครูใหญ่ทางธรรม
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วสำหรับในการประกาศงานตรงนี้นะครับครูบาอาจารย์ก็ได้มีการออกบูธเรื่องของ สถานที่นั่งพิจารณาอสุภกรรมฐาน นะครับเพื่อทางมจรนี่ก็เป็นการยอมรับว่าการปฏิบัติในสายอสุภกรรมฐานเนี่ย
ค่ะ
ถูกหลักคำสอนนะตามแนวสติปัฏฐาน4นะครับเป็นที่ยอมรับในสายของพระอาจารย์ใหญ่สายฝนปณิโตครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนงานวันนี้นะคะท่านผู้ชม แขกผู้มีเกียรติมาเยอะมาก
โอ้หลากหลายอาชีพหลายอาชีพครับ
แล้วก็ มียศมีเกียรติใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยที่มาวันนี้แล้วก็
ครับหลากหลายอาชีพแล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจก็มีมาเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
ส่วนพระก็มีมาจากโอ้โห
หลายทิศทางจัง
เป็นถึงขั้นรองสมเด็จถึงสมเด็จมาร่วมรับด้วยเลยครับ
ค่ะ ก็ติดตามข่าวนะคะเดี๋ยวหมวยจะทำข่าวไปให้ดูทั้งงานจนกว่าจะจบงานนะคะวันนี้
พระครูปลัดกิติวรวัฒน์ พระครูปลัดปริยัติวัฒน์ พระครูธรรมธรสงบกิติยาโน พระมหาสุทัศน์สุขวัฒโน พระมหาจงกล อธิปัญโย พระมหาสุพรรณ สุวรรณโน พระมหาณัฐพงศ์ทิตปัญโย พระมหาอำนวยธรรมกาโม พระอธิการอังคารโชติปัญโย พระครูสมุเอกศักดิ์ฐานวีโร พระบรรจงอาจารสัมปันโน พระวรบดินทร์ปัญญาทโร พระสมานงามสนิท รองศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อดิศร เพียงเกต นายชิงชัยมงคลธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราวุธ กรีรนันท์ ดร.ส.โสพุตระ ดร.บุญยเกียรติโชควัฒนา นางทิพาพรโชควัฒนา ดร.สินชัย ศรีมาวงศ์อนันต์ แม่ชีณัฐยาวันเปรมสกุล นางกาญจนาสุนสวัสดิ์ นางยิ่งใหญ่ก่อสวัสดิ์วรกุล ดร.สมเกียรติสรลำ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ตรีปฏิ รองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุริยพรหม รองศาสตราจารย์ดร.ธีรยุทธ พึ่งเทียน รองศาสตราจารย์ดร.ชาติชายพิทักษ์ธนาคม ศาสตราจารย์ดร.วัชระงามจิตเจริญ ศาสตราจารย์สมศักดิ์ธรรมเวชวิถี